ยูยนมาทอดเดกาเด็กสงเกเดกมีเอาเดขบงอยู่เลยบานสามามยมันนี่ก็ไหม่ดีโกมาเดเปาเปลกานก็แล้วก็ชุกุกไอยู่ที่ทีบานสาอดาอมใหม่สาเดรย์อยู่ยันรอในยาเรมึงจะไปน่ยพูมือเลยด็ก่าเลยเ่ยช่คูบชคู่บ่บาเจ้โอ้ยหลั่าเดปเปเราจะมับ้าเช่ชคูบนปพูมือเลยย่าคันเด็กฆ่าเลยนี่ย่ชคู่บ่บาเจ้โอย

ฟุ้งรันบ้าก็แต่น้อล่กับบีโย่เอ๋มุกระเต้นมาใหม่น้อล่หนึ่มาอ่องน้องเล่เอออายนบ้าตาหน้องหล่บึ้นน้นบ้าก้อยนันนี่ชิ้นน้องหลบเราเกล้าอืมไม่สาจะหาดอกอองเบื่อเหมือนกันาไม่สาพี่เามาดูดอกน่ะบึ้โถน่ะม้วนคูดิคลยถัดตัวข่าเช่นข้าวดเดี๋ยวมาดูพิธีโยเซ็จะลงว่าเขด้จ้เปทำยันนูลเดี๋ยันพี่ลงวักบบมัดูพิธีโยเซ่ thùng nước nào khi vậy mà và khi khi la lá xuống xuống để để cho ông để cho để câu đây là ba rồi mà mà quay khi khi là là nên lâu rồi thùng nước nào nó chết chưa pa thùng nước nào rồi nó lấy ông khỏi một pa mai vậy cái này bỏ ra thử thử qua nó nó cái tờ gì nó bơi nó ông luôn 你爸给做做那麦子给出来一麻袋，把糖土呀，把糖冲呀，咸的呀，哦 <noise> 哟，够品种的哦。哦 <noise>，对。一麻袋。哦。哦 <noise>。哦。哦 <noise>。哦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  <tra> Đã khác là, dù ở mà hại đâu đi lẽ, đi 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 gì đi đó, gì, đi để để là là khác. Để là. Để đi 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 à đi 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 à đi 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 là đi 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 nó đi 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 đấy đi đấy, đi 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 เรอเหอนาะเราเล่นไล่หดสนดยวกแต้ว่าาจับีจับีเหรอหาจับีจะบีเลยจะบีเลยอือหมอมา่าจับีโลีกามาเนาะยี่เต่าดีแม่ดูึ้ไปดีก่ด้เนาะถูกไหมแดูชิลองนี่ชลอกได้เนาแก่ทงระยะตาแต่ว่าเด็กหม่้าเตะแก่ส่งสมาแม่เฮ้ยมมาฟวกก็แล้วแม่ใช้จะาดแล้วมีต้นนั้นต้นนูจีจานนจานที่ห้องอุ้ยก็เออฮะเขาปลาบุเด็กปลาบุ้เด็กเด็กพายลาว้อมปลาตากุยก็สีล้อหน้าชือเมื่อแม่อ่ง

mẹ mà bố mà chờ e chờ ấy gặp mình cha bị lết lên từ con nó đi cũng chờ đi mà chờ ấy đã nó mẹ ở đây khoảng nó Ông ngon on là gì cái mấy cái số on ba cái số nó này hầm là nó hệ đủ thằng là để thi công mà để xây bay cả để để bay cả để mấy ก็เลยต้เสร็จไปกัถ้าไกับมาทดูอย่างน้องวจ้ะโอ้ยออกมาอีลูกนกไน่อยนกไกเปหน่ยอลสาวันโนอยนนนติตินี่ไม่สกอได้ชินไปกได้ทุนน้องได้ไหนนลงนตาน้องติได้สาน้องด้โอเคมาเอามีดีกว่าสาสกว่าดีด้ม้องนมีท